สวัสดีครับโซ่เอ็กซ์นะครับผม
จำกันได้ไหม จำได้นะ
ครับผม
มีอะไรแรกโชว์แรกโชว์แรกให้ดูหน่อยโชว์แรกก่อน
สักอ่ะ
ดีเจ music มันสัก20 นาที20 วิ
เอาอย่างนี้ดีกว่ามีแจกเสื้อเลยใครที่อยาก
มึงรีบกลับไปนอนเหรอ
ไม่ จะได้แจกเสื้อด้วยไง
ต่อ นะดีเจ music แล้ว เดี๋ยว หยุดหยุดหยุด หยุด ใครเรียกเทศกิจหน่อยหมาขึ้นมาบนเวที โอ๊ยตายลูกสาวแม่เอง
ให้เสื้อนะครับผม
อ่ะเอาเสื้อไปเลยอีดอก สวยมาก อ่ะ มาสิคะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะให้เดี๋ยวแนะนำตัวมีเสื้อคนละตัวใช่ไหมเดี๋ยวเราแจกคนละตัวเรียงตัวอ่ะ อย่าแจกแนะนำตัวแล้วก็อย่ารีบการแจกเสื้อแจกเลย
อ้าวในข้างหน้าเลยสวัสดีครับบิวกิติพัฒน์ครับ ก็ ไหนใครอยากได้เสื้อบ้างครับ โอเค
เอาเดี๋ยว มึงไวมากเลย ไวมากอ่ะไปมาเลย
ครับ
แนะนำตัวค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อเควรชัยครับผม
เค
ครับ
ฟอยากแจกเสื้อใคร ว้าย เดี๋ยว อันนี้มันไม่ใช่การซื้อขายนะ เอาไป
โอ้ ไม่ไม่
ยืมตัวหนึ่ง อ่ะ ดูมาก่อน
ครับ
ใครอยากได้คะข้างหน้า เดี๋ยวเราจะให้น้องเขาเป็นคนตัดสิน ถ้าคุณเข้าตาน้องเขา อะไร อีบ้าเอา อ้าว ดูยังไงเนี่ย เอาไปยืมก่อนตัวก่อน รีบแจกรีบกลับ ถ้าคุณน้องเข้าตาใคร แบบเทสอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เข้ามาเข้ามา เข้ามา มึงอ่ะเร็วๆ Come on quick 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 quick
อ้าวฝรั่งนะ
Where you from? พ่อตายอ้าว เออ Where you from?
อัลบาเนีย
ฮะ
อัลจอ อัลจอ
เร็ว ออสเตรเลีย โอเค
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียโอเคกับที่ออสเตรเลียประเทศที่กูไม่ไป กูเคยไปหนนึงอีสัตว์อีโจ้ถีบหน้ากลับมาหน้าเหี้ยเลย
นี่ตกลงให้ใครครับ
อยากได้อยากได้อยากให้ใคร
ให้ใครก็ได้
อ่ะไปเลยไปเลยให้ใครก็ได้ไปเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาใครจะมีเสื้อมาเตือนเตือนครับผมเตือน
คือ
ว้าย
จะบอกว่าเมื่อกี้น้องๆเขาแจกกันเร็ว
จ้า
บางคนก็อยากได้บ้างไม่อยากได้บ้างเสื้อสตรีเหล็กตัวนี้มัน
จ้า
limited edition
คือ
มีจำนวนจำกัด
แปลด้วยภาษาอังกฤษไม่ใช่กะหรี่กูไม่รู้
แปลว่าอยากให้คนที่อยากได้จริงๆ เพราะฉะนั้นใครตรงไหนเสียงดังสุดเอาไปเลยครับ
ฝากพวกเราด้วยครับ11 ธันวาแน่นอนกับสตรีเหล็กตบโลกแตกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ